สาธุสุขธรรมสวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆเนาะระหว่างที่ไปเรียนไปศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และก็ได้ร่วมงานเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ห้องประชุมมวก มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากที่ไปศึกษาเล่าเรียนเมื่อกิจกรรมการเจริญพุทธมนต์ถวายพระพรเสร็จก็ได้เดินทางมาขึ้นรถที่รังสิตนะแต่ว่ารถเต็มนะก็เลยโบกรถแท็กซี่นะแต่รถแท็กซี่ก็พาเดินทางไปยังหมอชิตเพื่อไปต่อรถเพื่อที่จะเดินทางกลับบ้านและก็ได้ขึ้นทางด่วนจากรังสิตไปลงที่หมอชิตนะก็เลยเก็บบรรยากาศส่วนเล็กส่วนน้อยกับการเดินทางเพื่อการศึกษาเล่าเรียนและหาวิชาความรู้เพื่อทำลายกิเลสคือความเศร้าความหมองความหดหู่ความท้อแท้ใจของตัวเองด้วยการเข้าหาครูบาอาจารย์คือศึกษาเล่าเรียนเพื่อจะได้มีกัลยาณมิตรที่ดีมีครูบาอาจารย์มีเพื่อนที่ดีมีวิชาการที่ดีเพื่อที่จะยกจิตยกใจของตนให้หายจากความท้อแท้หายจากความหดหู่ใจก็เลยเดินทางไปศึกษาเล่าเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยถึงจะลำบากกับการเดินทางถึงจะลำบากโดยเงินแต่ว่าเมื่อเราทำดีที่สุดเราก็จะพยายามทำจุดตรงนี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้วิชาความรู้และก็เพื่อที่จะทำลายความหดหู่เหี่ยวแห้งใจความท้อแท้ของเราให้หายออกไปเนาะในบรรยากาศตรงนี้นะก็จะเป็นทางด่วนกรุงเทพไปลงที่หมอชิตนะก็เก็บภาพบรรยากาศกรุงเทพมหานครเก็บไว้ใน YouTube เพื่อเป็นเครื่องสติเตือนใจกับกาลเวลาที่ผ่านไปนะเราและก็ระหว่างทางที่เราเดินทางไปได้พบได้เจออะไรบ้างก็เก็บบันทึกลงไว้นะถึงจะไม่สมบูรณ์แต่ว่าจะได้เป็นข้อคิดเตือนใจเกี่ยวกับการจัดตารางในการศึกษาเล่าเรียนจัดตารางในการเดินทางมาเรียนและก็เดินทางกลับเรียนเช่นการจองรถติดต่อรถนะต้องจองไว้ก่อนล่วงหน้าถ้าไม่จองล่วงหน้าในช่วงเทศกาลสำคัญก็รถก็จะเต็มเมื่อเต็มแล้วก็ต้องหาทางออกไปที่อีกที่หนึ่งเพื่อที่จะได้รถเดินทางกลับบ้านให้อย่างปลอดภัยนะก็อันนี้ก็คือการเดินทางเพื่อไปหมอชิตจากรังสิตไปหมอชิตนะเพื่อที่จะไปจองตั๋วรถแล้วก็เดินทางกลับวัดที่จังหวัดศรีสะเกษนะก็เก็บบรรยากาศ บนทางด่วนกรุงเทพมหานคร และก็ถ่ายขณะที่นั่งรถเมล์ ไม่ใช่รถเมล์เนาะรถแท็กซี่นะก็คุณลุงก็ เก็บไม่แพงนะเก็บไม่แพงเนาะก็ในส่วนนี้ก็ นำมาฝากบรรยากาศกรุงเทพมหานคร เมืองฟ้าอมรที่มีตึกรามบ้านช่อง ที่กว้างใหญ่ไพศาล เต็มไปด้วยตึกและก็สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายทางด่วนก็ทางด่วน หนทางเดินทางสะดวกสบายนะในส่วนนี้ก็ เก็บบรรยากาศเนาะฝากทุกท่านนะก็ ให้เราท่านทั้งหลายนั้นนะเป็นคนที่มีสติมีความรอบคอบมีความระมัดระวังทำพูดคิดต้องมีสติดำเนินชีวิตอย่างมีสติเป็นอยู่อย่าง